มันเหมือนมันเหมือนเนาะขค้ืนท่นสวิตเลยอ่าล่องบ้างนะอาต้องเป็นเดอเด้มาดิซิลอดอยังบ่เด้ซอกซีนิ้ว่าซอกนิ้วแล้วลงพงคนทั้งคนกะพาเอาไปได้ขันเอาไปบ่ได้ได้ล้มได้ทุกคนด้วยเบิ้งดูเส้นทางบ่อนนี้เอาแท้อาวะาปลยได้อยู่บ่น,นี้นะ คอยๆค,คอยทางนี้อาจารย์ดีเพิ่นตัดขึ้นไปทางนี้แล้วบอเอาไปขึ้นทางกล้อเอาลิงนี่จากนั้นมันหมดได้หนึ่งันโอ้โหมาได้แล้วต่ำนะ ได <t> ้ได้ก <t> ิครับมั้ยว้าบ่อได้ได้ควอยได้แต่ว่ายังเรียล่อนี่นะในกิงจัดการในห้ามัางหัวข้าจ้าก็เอาไปเลยนะยากกะหเลยเนาะบ้นนี้เนาะ นักคือนอย่างก็กระเป๋าสบายดีแล้วก็สวัสดีนะทุกคนเนาะสบายติดตอนสวยๆเนาะตอนสวยมันนี่สาวเพชรดีก็กกำลังจะเดินทางเข้าบ้านเป็งตุกทุกคนตอนนี้ก็ยังเป็นทางดำอยู่กำลังเดินทางนะกับรถยักษ์ยังบ่งว่าท่างสินยากช้ำใจอ่ะค่ะลงเลยตอนนี้นะ ก็อบอกว่าทางน่าช่ามน่ายัางรถไปอยู่ทุกคนก็อบอกขึ้นไปสอนนักเรียนอะทุกคนจุดหมายปลายทางก็คือเจีงตูกทุกคนเลยกาลังจะเดินทางท่ามุกตายแล้วแบบนี้เสือไปได้อยู่บอ่อในนี้ก่ะโ,โว่าแม่บอยากไปโทีบอดนี้นะนี่ก็รถโดดขาดุดมาเท่านึงเลยเนี่ยเนาะรถใหญ่เขามาแล้วนี่นะมันจะแปลนซ้ำนี้นะ ไปยากบนนั้นบ่ยากกัะโดดยังกระโดดแท่งอ้กตอนนี้กำลังฮอดผาบังทุกคนเลยกำลังแรงแรงแค่ไว้ฮอดผาบังแล้วตอนนี้นะทุกคนป้าสอบสิมาได้ทางละ,ละเอียดละเอียดทุกคนเลยว่าก็ะเบื้องถ่ายหูเขาด้วยก็สิเป็นจังซีแหละลมพัดหนาวแล้วป้าย่างมาตะพูดเลยบ่โอ๊ย จะยางมาส่งแม่ลูกเขาแก่ยางบ่เดี๋ยวนี้นะ่ะฮะโอนคุณเห็นธรรมชาซาสองแม่ลูกนั่นน่ะยางมาตั้งแต่คุณแต่ลดหูคุณได้ทุกคนแล้ค่อยเห็นได้มาแล้วค่อยท่านยื่อนนั้นท่านอีกยื่นบ้านนั้นไม่สองแม่ลูกเขาเจ้ายาง พลอยิกยับขึ้นพอยสิกยับขึ้นโอ้แกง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 เห็นสภาพน้แลัสซิบกาสัตว์บ้าแข็งๆมันทุกคนเลยเือดพลานเลยผ่านนะก็จะมาทำพีก็ไม่ได้ค่ะนี่ก็จะมือทำคุณอ้าวสองแม่ลูกนั้นน่ะเร่าความทางพุ่นเลยเฮ้ยเรายางตั้งแต่นั้นนะ เราข้ามมาทางพุนเลยไป่ลึกไปล่าเราก็พาลูกเราข้ามมาจาาเราชี้ยางไปทางไหนเนาะมาหอนน้ำที่กับคบกเราอีกฮะโขบานห้วยสะปอมเี่ห้วยสะปอม เซโปนแพงสวรรค์มเคตทุกคนเบิง้งเบิ้งสภาพของน้ำนี่เอารถยักษ์ได้ค่ะไม่ได้มาหวัดพีระบรรยากาศเป็นลมหนาวหนาวพัดบา้าแหงนั่งไปจนไดได้แต่ละคนกันยัง oon, ยืนคอยฉลุฉลบเยอะจ้าจคุณไป <c oughs> <c oughs> ตัวพุนเดกขับบถเลิกปันได้ด้าเนาะพุนกลาบคืนเลยอย่างตอดตอดสมบูรณ์ตอดแล้วแตน dạ sẽ bắt bò đây là càng ngon. Đàn lươn to. chân to đi. Đàn lươn to không to. Cún. Có bàn đầy đấy, khảo ở đây. <laughs> บาดสิมาสามาสาอยู่นี่คะจนค้ำเลยได้บาดนี้ได้พุณรอดจังหวะโยแต่ละคนนั่งสลูสรอบอยู่นะยกไปพระนั้นก็อยามาพระนี้พระนี้ก็อยาไปพระนั้นเด็กบอลเลิกปันได้พระนั่นนะเฮ้ย

เด้สามคนขาเจ้าวิทย์นได้ไดบอนี่นะรถเห่าบัตนี่นะปลาตัวสามสี่คนไปไหนไป่เนื้อไรหไปไปไปเลย takor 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 จงไปจงไปน้ำบักแห้งๆนั่งย่าๆ้ๆๆ้าจ้นจ้าจ้าจ้า้าจ้าจพา้นสุาก้นไปแล้วจาไ้้้า้าจาจ้า้าจ้ามา้าจาจ่าจาจ้้นะ้าจ้าจ่าจ้า้าไ้้าจ้าจ้าจ้าเลยเ้อ้าจ้้าจ้า้ น้ำโขบานชบลู่ป่าประกอบอะไร่ะไงไงคุณ่างเสาะมาแล้วนะแถวนี้แลวเดินมาแล้ว สองคนทุกคนเลยก้อยบอกไปน้ำข่าวซ้ำกี่นี่นะว่าน้ำนี่นก็ไหลายหรือหรอน้ำพ่น,ะนบเลตเขาพ่นน้ำโบเลตตกแห้งพราะพิลึกเนาะแห้งบ่พ<อ>่นน่ะตกแห้งบ่แม่แม่ปุ๊บบ่แม่สอยบ่พ่นตกแห้งบ่ สองสาวส่วนกำลังยางมาทุกคนเลยว้าความกระเจิงเบาไหวและน้ำเต็ลเส้นทางนี่ยากนเลยก็นหรอ